สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์ค่ะวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทุกคนค่ะวันศุกร์ค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจะทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ เป็นการ จอเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่านถ้าสมมติว่า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ให้ เอฟ ซี พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันแต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ ก่อนอื่นนะคะเจจะพาไปดูวันที่สิบสามก่อนว่าเข้าหรือหลุด นะคะสำหรับวันที่สิบสามเจให้เด่นอยู่ที่เก้าและแปดนะคะมาห้า สาม เก้า ศูนย์ สี่ เด่นมาเก้าค่ะทุกคนจับคู่หลุดพี่น้องแปดสามจับให้นะคะทุกคนกะ เก้าสามบ่ได้จับให้พี่น้องจงมาให้เพื่อนออกค่ะ ห้า สาม เก้า ศูนย์ สี่นะคะเลขเด่นประจำวันมาเลขศูนย์เลขห้ามาหลักร้อยนะคะ เอฟ ซี ขา เอาไปต่อเนาะพี่น้องเนาะไปต่อลุ้นต่อวันที่สิบสี่นะคะชอบก็ค่อยตามไม่ชอบให้เลื่อนผ่านนะคะทุกท่าน สำหรับวันที่สิบสี่นะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ใจได้เด่นอยู่ที่ หกและห้า เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะทุกคน หกค่ะ หก สาม สาม หก หก เก้า เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ หก หก สี่ สี่ หก ห้า หก หก ห้า ห้า เก้า เก้า ห้า ห้า สี่ สี่ ห้า ห้า สาม สาม ห้านะคะทุกท่านวันนี้ก็ จับเลขไม่เต็มที่นะคะทุกคนตัวเลขเยอะจับคู่หนึ่งเสียดายคู่หนึ่งค่ะ เอฟ ซี ค่ะคู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือห้า หก หก ห้า คู่ที่ชอบหนึ่งคู่นะคะอยู่ที่หก สาม สาม หก นะคะทุกคนมักค่อยตามใจเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องบ่มักให้พี่น้องผ่านนะคะสถิติ มีเข้ามีหลุดนะคะทุกท่านสำหรับเลขเด่นประจำวันศุกร์อยู่ที่หกกับหนึ่ง เบิ้ลประจำวันคือหก หกและหนึ่ง หนึ่งนะคะ เอฟ ซี ค่ะเลขหกกับเลขหนึ่งนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันแล้วแต่ความชอบนะคะ เด่นอยู่ที่หกและห้าเด่นประจำวันอยู่ที่หกและหนึ่งเป็นหก หก หก หนึ่ง ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันอยู่ตรงนี้นะคะชอบก็ตามได้สองคู่อยู่นี่นะคะห้าค่ะห้าหกหกห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าหกหกห้าจับให้ห้าหนึ่งหนึ่งห้าไม่ได้จับให้ ถ้าชอบค่อยตามนะคะส่วนหกเก้าเก้าหก หกศูนย์ศูนย์หก หกสี่สี่หก ห้าเก้าเก้าห้า ห้าสี่สี่ห้า ห้าสามสามห้าใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ ถ้าท่านชอบท่านก็สามารถตามใจได้ถ้าท่านไม่ชอบท่านก็สามารถเลื่อนผ่านได้เช่นเคย นะคะทุกท่านสถิติก็มีเข้ามีหลุดนะคะไม่ได้เข้าทุกวัน ไม่ได้หลุดทุกวันเนาะค่ะทุกคนขึ้นอยู่กับดวงแอดมินดวง เอฟ ซี ล้วนๆนะคะทุกคนค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้นะคะ สำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะโชคโชคมันหมานสุขสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ